小猪换鸡蛋，ลูกหมูแลกไข่ไก่ 小猪最爱吃鸡蛋，怎样才能吃到更多的鸡蛋呢？这一天，他想了个好办法，拿着自家的食物换鸡蛋。他来到小山羊家，小山羊说：“对不起，小猪，我家没有鸡蛋和你换，我们爱吃青草饼。”หมูน้อยชอบกินไข่ไก่ จะกินไข่เพิ่มได้อย่างไรหนอ ในวันนี้เขาคิดหาวิธีที่ดีในการแลกเปลี่ยนอาหารของตัวเองเป็นไข่ เมื่อเขามาถึงบ้านแพะตัวน้อย แพะตัวน้อยก็พูดว่า ฉันขอโทษนะเจ้าหมูน้อย ฉันไม่มีไข่จะแลกกับเธอ เราชอบกินหญ้าต่างหาก 他来到小狗家，小狗说：“对不起，小猪，我家没有鸡蛋和你换，我爱吃肉骨头。”于是他准备去母鸡大婶家。走到半路上，看见了小狐狸。小狐狸问：“小猪呀，你拎这么多好吃的东西，这是要去哪儿呀？เมื่อเขามาที่บ้านของลูกสุนัข ลูกสุนัขกล่าวว่า ฉันขอโทษหมูน้อย บ้านของฉันไม่มีไข่เพื่อแลกกับคุณ ฉันชอบกินเนื้อและกระดูก เท่านั้น ดังนั้นเขาจะไปบ้านของป้าไก่ ไปได้ครึ่งทาง เขาเห็นจิ้งจอกน้อย และจิ้งจอกน้อยถามว่า เจ้าหมูน้อย เจ้าแบกของอร่อยมากมายเหลือเกิน เจ้าจะไปไหน 小猪回答说：“我呀，正要去母鸡大婶家换鸡蛋呢。”小狐狸又问：“用你的食物吗？”小猪点了点头。小狐狸想了想说：“小猪，你不用去找母鸡大婶，我家里就有现成的鸡蛋，满满一筐呢，我这就回家去取。”หมูน้อยตอบว่า ฉันจะไปบ้านป้าไก่เพื่อแลกเปลี่ยนไข่ จิ้งจอกน้อยถามอีกครั้ง เจ้าใช้อาหารของเจ้าหรือ หมูน้อยพยักหน้า จิ้งจอกน้อยครุ่นคิดครู่หนึ่ง แล้วพูดว่า เจ้าหมูน้อยไม่ต้องไปหาแม่ไก่หรอก ฉันมีไข่สำเร็จรูปอยู่ในบ้าน มีเต็มตะกร้าเลย เจ้ารอเดี๋ยวฉันจะกลับบ้านไปเอามาให้小猪站在原地等他，不一会，小狐狸就拎着一筐子。
鸡蛋回来了，他笑嘻嘻地说：“小猪给你。”小猪瞧了瞧说：“这鸡蛋好像有点小啊。”小狐狸立刻说：“怎么会？我像是个骗子吗？”หมูน้อยยืนรอเขาอยู่ไม่นานจิ้งจอกน้อยก็กลับมาพร้อมกับตะกร้าไข่ เขายิ้มและพูดว่า อ้าวหมูน้อย นี่แลกกับเธอ หมูน้อยมองไปที่ตะกร้าและพูดว่า ไข่นี้ดูเล็กไปหน่อยนะ จิ้งจอกน้อยรีบพูดทันที ทำไม ฉันเหมือนเป็นคนโกหกเหรอ 小猪一瞧，眼前眼前的小狐狸确实不不像骗子呀，于是他把自己所有的食物都给了小狐狸，然后拎着换来的鸡蛋回家去了。หมูน้อยเห็นว่าจิ้งจอกน้อยที่อยู่ข้างหน้าดูไม่เหมือนคนโกหก เขาจึงให้อาหารทั้งหมดแก่จิ้งจอกน้อย แล้วจึงกลับบ้านพร้อมกับไข่ที่แลกเปลี่ยนกัน 可是过了几天，就发生了奇怪的事情。从鸡蛋里破壳而出的是小麻雀，它们拍拍翅膀，从窗口飞走了。แต่หลังจากนั้นสองสามวันก็มีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้น นกกระจอกตัวเล็กๆออกมาจากไข่ที่แลกมา และกระพือปีกบินออกทางหน้าต่างไป 原来小狐狸那天并没有回家取鸡蛋，而是爬到大树上偷的鸟蛋。ที่แท้สุนัขจิ้งจอกตัวน้อยไม่ได้กลับบ้านไปเอาไข่ แต่ปีนขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อเก็บไข่นกมาแทน ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ